สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2563 นะคะ โอเค <laughs> ลืมว่าจะพูดอะไร ประกอบไปด้วย 4 หัวข้อนะคะ คือคนโสด มีคนคุย มีคู่ แล้วก็ คนเก่าแฟนเก่านะจ๊ะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงมากตรงน้อยเนื้อหาอาจไม่ตรงเลยก็ได้สำหรับ คุณนะคะ เป็น vice versa เนอะอาจจะสลับกันระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆกันด้วยนะจ๊ะ แม่หมออิงเป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวัน เกิดก็จะไม่ตรงกับพวกศาสตร์ไทยเนาะ เดี๋ยวจะแปะวันเกิดไว้ให้นะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ ขอดูหน่อยว่าคนโสดความรักที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไรจ๊ะชาวราศีมีน Hermit คนโสด ราศีมีนเนี่ยชัดเจนมากว่า ค่อนข้างที่จะกริบ นะคะกริบมากเงียบ คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีใครเข้ามานะ แต่เหมือนคุณเลือกที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวมากกว่า มีคนเข้ามาค่ะ มีความสัมพันธ์ อาจจะมากกว่าหนึ่งด้วย แต่ประเด็นคือคุณเป็นแฮงแมน คุณค่อนข้างที่จะยึดติดกับการอยู่คนเดียว หรือค่อนข้างที่จะแบบมีความสุขกับการอยู่คนเดียวในช่วงนี้มากๆ มันเลยทำให้คุณแบบอาจจะไม่คุยกับใครเลย ค่อนข้างที่จะเก็บตัวด้วยนะคะ อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากสนใจใครเนาะ ขอดูหน่อยว่า โอ้ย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  ขอดูหน่อยนะคะว่าแล้ว ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยนะคะ จะพูดว่ายังไงดี มันค่อนข้างที่จะ ไม่ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกรกฎาคมสิจะไปใครล่ะนะคะของคุณเนี่ยในเดือนกรกฎาคมพูดเลยมีแนวโน้มว่าจะมีคนเข้ามาเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะ The Chariot ขึ้นเป็นคนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ เขาเข้ามาเพื่อพูดคุยกับคุณในบางเรื่องหรือมีอะไรที่แบบว่าอยากลองเปิดใจคุยกันแต่ประเด็นคือมันเป็น The World Reverse ซึ่งหมายความว่าno no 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 ไม่เอาจ้าไม่เอาใครทั้งนั้นอยากอยู่เงียบๆณตอนนี้มากกว่านะคะ ทีเนี้ย The Hierophant ขึ้นสำหรับใครที่เป็นชาวมูนะคะ จงพึงระลึกไว้ว่าอันนี้คนคนนี้เขาเข้ามาเพราะว่าเกิดจากการมูของคุณเองนะคะ แบบอารมณ์แบบว่าไปขอตรงนู้นตรงนี้อะไรแบบนี้บูชาด้ายแดง <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ พูดเลยว่าเขามาจากการบูชาตรงนั้นเนาะขอดูหน่อยนะคะว่า จะพูดว่ายังไงดี คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะคะ ในเดือนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ8ถ้วย reverse มันเป็นความรู้สึกดีๆแหละแต่มันไม่ได้ดีถึงขนาดที่แบบเขาจะหยุดอยู่ที่คุณเลยอะ่ะ มันยังเป็น9ถ้วยอยู่เลย ซึ่งหมายความว่าเขาไม่รีบในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเรื่อยๆได้ เขาแบบไปตามน้ำเรื่อยๆได้อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติแบบคาดหวังว่าแบบเขาเข้ามาแล้วเขาจะหยุดอยู่ที่เราเลยอะไรแบบนี้น่าจะยังไม่ใช่นะคะ ขอดูหน่อยว่าแล้วคุณล่ะคะรู้สึกอย่างไรกับคนที่เข้ามาใหม่ ในเดือนนี้The Emperor เอ้ย The Hierophant ขึ้นอีกแล้วนะคะ แม่หมอคิดว่ามันมีบางอย่างที่เหมือนทำให้คุณไปตังหงิดใจว่าแบบเอ้ย มันดูตรงไปตาม type ที่เราไปขอพรไว้เลย บางคนขอให้คนเจอคนสูง บางคนขอให้เจอคนไม่สูบบุหรี่ บางคนขอให้เจอคนแบบเป็นหมอแบบ step หมอเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งแบบมันดูตรง type ตรงปกตรงสเปค แต่คุณ <coughs> ยังรู้สึกแบบไม่สามารถปล่อยวาง ความรู้สึกที่อยากจะอยู่คนเดียวได้ ตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบหนักไปทางที่แบบว่ายังอยากอยู่คนเดียว ยังอยากจะ โฟกัสที่ตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ ขอดูหน่อยว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรคะในเดือนกรกฎาคม The Lover แม่หมอคิดว่าคุณจะพยายามเปิดใจในระดับหนึ่ง พยายามที่จะเปิดใจแล้ว พยายามเขาจะพูดว่ายังไงดีอะมันเปิดใจก็เปิดใจแหละ แต่แม่หมอคิดว่าคุณจะแบบแบกไปหลายๆคนเลย สมมุติว่าก่อนหน้านี้คุณมีสัก3คนเนี่ย พอมีคนใหม่เข้ามาเป็นคนที่4ใช่ป่ะ คุณก็จะเอาคนที่4ไปด้วย คือแบบ คุณจะแบบมันไม่ใช่อารมณ์แบบจับปลาหลายมือนะ แต่มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าพยายามที่จะเปิดใจด้วยความที่ช่วงนี้คุณอาจจะดูสวยนะคะ หรือหล่อเป็นพิเศษมันเลยแบบมีเสน่ห์ดึงดูดทำให้มีแต่ใครอยากจะเข้ามาหาคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ขอดูหน่อยว่า แล้ว เอาคำระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะในเดือนกรกฎาคม8ดาบพูดเลยว่าถ้าสมมติสำหรับใครที่คิดว่าแบบแม่หมอคิดว่าคุณคงยังไม่เลือกใครในตอนนี้ยังอยากจะดูไปเรื่อยๆก่อนว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้มีให้คุยก็จะคุยมีให้เดินก็จะเดินความสัมพันธ์ไปต่อได้ก็จะไปมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่าค่อยๆหว่านพืชหว่านเมล็ดเพื่อหวังผลในระยะยาวอะครูพูดเลยว่าคุณไม่รีบนะคะไม่รีบในความสัมพันธ์นี้มันจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปในระดับหนึ่งเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็แบบแต่พูดเลยว่าในความสัมพันธ์เนี้ยอย่างที่บอกว่าคุณ คุณไม่ได้หยุดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งแน่นอนมันเป็นอารมณ์แบบมันต้องมีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเข้าไปอีกอะไรแบบเนี้ยนะคะ ขอดูหน่อยว่าGod Romance Angel นะคะ บอกว่า give your relationship a chance นะคะสำหรับคุณที่รู้สึกถูกใจใครก็ลองให้โอกาสเขาดูนะจ๊ะ อีกใบหนึ่งเป็น True Love นะคะ ความรักที่แท้จริงรอคุณอยู่ หรือคุณอาจจะไปเจอความรักที่แท้จริงจากใครสักคนหนึ่งในหนึ่งใน choice ของคุณก็ได้นะคะ อีกใบหนึ่งเป็นเนี่ยขึ้นมาว่า stay optimistic about your love life เขาบอกว่าให้คุณคิดบวกบ้างนะคะ อย่ากลัวจนเกินไปอย่ากลัวจนเกินไปเป็นอะไรชอบใส่รอเรือ อย่ากลัวจนเกินไปนะคะ พยายามที่จะโฟกัสหรืออนาคตของคุณได้ไม่เป็นไร แต่ก็อย่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่ากลัวอย่าปิดกั้นจนเกินไปเนาะ อ่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่า Divine Passion นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ Divine Passion อะหมายถึงแบบคุณอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ passion ใหม่ๆ ร่วมกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ในความสัมพันธ์ อีกใบหนึ่งเป็น independent independent นะคะ ซึ่งหมายความว่าคุณจะได้อิสระนะ อิสระในความสัมพันธ์ คืออย่างที่บอกว่ามันยังไม่รีบร้อนในตอนนี้ยังไม่แบบไม่เป็นตัวเป็นตนกับใครแน่นอนนะคะ อีกใบหนึ่งเป็น be strong นะคะ ซึ่งหมายความว่าพูดเลยว่าในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเข้มแข็งในระดับหนึ่งเลยนะคะ ขอดูหน่อยว่าราศีที่จะส่งผลกับคุณมีอะไรบ้าง เจมินี่นะคะ ราศีเมถุน ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูและราศีสุดท้ายเป็นมีนนะคะปะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ อ่ะมาดูกันคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกรกฎาคมความเอ้ยไม่ใช่ ความสัมพันธ์ของคุณที่เป็นมาเป็นมากันอย่างไรคะหกไม้ขึ้นใบแรกเลย สำหรับคนคุยเหมือนคุณจะไปรับรู้บางอย่าง บางอย่างจริงๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ว่ามันมีการเพิ่มบุคคลปริศนาเข้ามาอีกหนึ่งคน ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังแบบ ยังรู้สึกเขาเรียกว่าอะไร ยังรู้สึกเหมือนเดิมกับคนในปัจจุบันของคุณ แต่ประเด็นคือพอมันไปรับรู้ว่ามีบุคคลปริศนาเข้ามาเนี่ยมันเริ่มทำให้คุณรู้สึกแบบเอ๊ะเขาเป็นใคร เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้เขาเข้ามาทำไมมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ ขอดูหน่อยว่าในเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นกันอย่างไร King เอ้ยไม่ใช่ Queen เหรียญขึ้นมาใบแรกเลยในเดือนนี้แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะมีการเอาแต่ใจสักนิดนึงหรืออาจจะไป สอดส่องแล้วพบว่าอ้าวมันมีตัวประกอบจริงๆมันมีใครจริงๆในความสัมพันธ์แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยอันตราย มันเป็นความรู้สึกที่แบบอุ๊ยเกรดแดงฉันควรจะทำอย่างไรหรืออะไรประมาณนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะกลัวนะกลัวแล้วคุณ เหมือนคุณไปรับรู้ได้ว่าแบบคนเก่าเขากลับมาคนที่เขาเคยรักมากที่สุดกลับมาว่าเฮ้ยแล้วมันควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ฉันควรจะแบบรับมืออย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะขอดูหน่อยว่าคนคุยของคุณในเดือนนี้เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ หนึ่งถ้วย แม่หมอคิดว่าเขา ค่อนข้างที่จะรู้สึกเซอร์ไพรส์บางอย่างเกี่ยวกับคุณนะคือความรู้สึกของเขามันเป็นอะไรที่ดูเติมเต็มและค่อนข้างที่จะเอ่อล้นในระดับหนึ่งและแม่หมอคิดว่าเขาให้คุณเป็นที่หนึ่งในใจเขาอยู่นะตอนนี้แต่ประเด็นคือ The Hierophant ขึ้นซึ่งหมายความว่าเขายังไม่อยากที่จะ commitment อะไรกับใครนะคะพอดูหน่อยแล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Fool <coughs> โอ้ตายตายตาย The Fool ขึ้นใบแรกเลยซึ่งหมายความว่าแบบคุณค่อนข้างที่จะ ยังไม่อยากยึดติดอะไรตอนนี้หรือคุณพยายามที่จะไม่โฟกัสคนอีกคนหนึ่งที่มีการเข้ามาในความสัมพันธ์แม่หมอคิดว่าคุณไม่ได้ชอบการผูกมัดแต่คุณก็ไม่ได้ชอบการโดนถอดน้ำใจโดยการแบบที่เขาไปโฟกัสคนอื่นมากกว่าอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ปัญหานี้กับเขามีการใช้คำพูดพูดคุยกับเขาว่าเอ้ยมันจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้มันหมายความว่ายังไงมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะขอดูหน่อยว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะ Judgment ขึ้นใบแรกเลยกระเฉาะออกมาเลยนะคะมี1เหรียญ Judgment และ Justice Reverse แม่หมอคิดว่าคุณจะไปรู้บางอย่างแล้วมันทำให้คุณไม่สามารถเลือกได้อะว่าจะเอายังไงมันอาจจะแบบเขาอาจจะพูดว่าคนคนนี้เป็นเพื่อนของเขาแล้วคุณรู้สึกตังหงิดตังหวนใจไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อจริงๆนะแบบอย่าใช้คำพูดเหมือนคนขายประกันมาหลอกลวงกันจะได้หรือเปล่าว่าจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่ด้วยความที่คุณรักเขาอะนะคะมันเลยทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องแบบไหลเรื่องตามน้ำไปก่อนต้องเชื่อฟังไปก่อนอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่ความจริงคือแบบระแคะระคายมากนะคะไม่อยากจะเชื่อใจกันเลยทีเดียวขอดูหน่อยว่าเอาคำระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะ5ถ้วย Reverse The Death แม่หมอคิดว่าคุณค่อนข้างกลัวนะเอาจริงๆกลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปกันไม่รอดแต่ถ้าสมมุติมันถึงเวลาที่จะต้องจบจริงๆมันก็คงทำอะไรไม่ได้นะคะแต่แม่หมอคิดว่ามันเป็น5เหรียญขึ้นมาเนี่ย เอ้ยไม่ใช่5ถ้วยขึ้นมาแม่หมอคิดว่ามันยังไม่จบหรอกในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกแบบตีตัวไปก่อนใครว่าแบบว่ามันจะต้องจบแน่เลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะคุณด้วยความที่แบบคุณกลัวว่ามันจะจบคุณก็เลยรีบหา option เผื่อไว้ก่อนเลยนะคะมันเลย จะพูดว่ายังไงดีอะการกระทำที่แบบว่าบางครั้งมันดู ไร้ขอบเขตหรือไร้การคิดหน้าคิดหลังอะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์แบบมันไปไม่รอดกันจริงๆอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้สติเยอะๆนะ ขอดูหน่อยว่า Romance Angel จะบอกอะไรกับคุณนะคะ Release your ex นะคะปลดปล่อยคนเก่าๆคุณไปก่อนอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งใจเย็นๆ <laughs> ถ้าสมมุติปล่อยอดีตได้ปล่อยอดีตไปนะคะ Romantic feeling มันขึ้นมาบอกว่าเขาอาจจะแบบมีคำพูดหรืออะไรบางอย่างที่พยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นจงเชื่อใจเขาสักนิดนึงนะคะ Codependency มันขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันมีในเรื่องของการพึ่งพาการอาศัยกันในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาแบบคนที่เข้ามาใหม่อาจจะแบบเขาเข้ามาเพื่อให้ช่วยเหลือเรื่องงานเฉยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งซีเรียสนะคะGoddess ขึ้นมาเพื่อบอกว่า Guidance นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะชัดเจนเองอะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะแบบ เป็นตัวของมันเอง มันจะแบบค่อยๆแบบชัดเจนเองว่าคำตอบในคำถามคืออะไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะ อีกใบหนึ่งเป็น แป๊บหนึ่ง โอเค ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่าความศรัทธาของคุณนะคะ จงศรัทธาในสิ่งที่คุณคิดศรัทธาในสิ่งที่คุณเข้าใจนะจ๊ะ อีกใบหนึ่งเป็น โอเค ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันจำเป็นที่คุณจะต้องไปพักผ่อนบ้าง ออกไปแบบอย่าซีเรียสอย่ายึดติดจนเกินไปไปพักผ่อนออกจากบ้านแบบไปสูดบรรยากาศดีๆบ้างอะไรบ้างนะคะ ราศีที่ส่งผลกับคุณมีราศีเมษนะจ๊ะ พฤษภกันย์มังกรและ ราศีสุดท้ายเป็นราศีตุลนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคนคุย เอ้ย คนมีคู่นะคะ เป็นอะไรอ่ะชอบ พูดติด <laughs> ติดอย่างเดียวไม่พอลิ้นพัน ลิ้นพันอย่างเดียวไม่พอไม่รู้ด้วยว่าจะพูดว่าอะไร ลืมนะคะ อ่ะ มาดูกันนะจ๊ะ ว่า คนมีคู่ความรักที่ผ่านมาของคุณเป็นมากันอย่างไรคะ6เหรียญ7ถ้วย10ถ้วยอ๋อ จะพูดว่ายังไงดีอ่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ความรักที่ผ่านมาของคุณน่ะ มันค่อนข้างที่จะราบรื่นในระดับหนึ่งแต่เหมือนคุณไประแคะระคายว่า มันมีคนนึงในความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยมันมีการเปิด option มันมีการเอาใครสักคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วแบบ ด้วยความที่คุณพยายามที่จะไม่กระโดกกระเดกไม่ตามไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่พยายามแหวกหญ้าให้งูตื่นอะไรแบบนี้มันเลยจำเป็นที่คุณจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆระแคะระคายว่ามันคืออะไรในความสัมพันธ์นะขอดูหน่อยว่าในเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรจ๊ะ กระชอกเก่งมากนะคะสามดาบอีกแล้วเมื่อกี้สามดาบกระชอกมาแต่แม่หมอไม่เอานะพอสับใหม่มันก็ออกมาอีกแล้วออกนะคะ สามดาบหนึ่งเหรียญแม่หมอคิดว่าในเดือนนี้เหมือนคุณจะไปพบเจอปัญหาบางอย่างที่มันทำให้คุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกันคำพูดคำจาค่อนข้างรุนแรงค่อนข้างจะแบบไม่ไว้เนื้อเชื่อใจไม่รักษาน้ำใจกันเลยจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่าซึ่งแบบมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บว่ะ <laughs> เจ็บจริงๆนะแบบเจ็บจริงๆทำไมต้องแบบทำร้ายกันขนาดนี้ด้วยทำไมคำพูดต้องรุนแรงขนาดนี้ไม่เข้าใจเลยทำไมล่ะทำไมแบบเราคุยกันดีๆไม่ได้หรอทำไมต้องแบบรุนแรงกันขนาดนั้นน่ะนะคะขอดูหน่อยว่า ในเดือนกรกฎาคม ความรู้สึกของคนของคุณน่ะนะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้ <coughs> ไนท์วานสองเหรียญ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในเดือนนี้แม่หมอคิดว่ามันค่อนข้างที่จะตึงในระดับหนึ่งนะเขามีช้อยบางอย่างขอดูหน่อยว่าสองเหรียญสองดาบเนี่ยคืออะไรคะ เขามีช้อยอะไรอะ The Star เจ็ดไม้และก็เจ็ดอุ้ยชัดเลย <coughs> มันมีเรื่องคนเก่าที่กลับมาแล้วมันทำให้เขากลัวบางอย่างกลัวในที่เนี้ยคือเขารู้สึกสับสนว่าเขาจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้เหมือนคนเก่าที่เขารักมากที่สุดมันกลับมานะคะแล้วมันทำให้แบบเขาไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงเขายังอยากไปต่อกับคุณไหมขอดูหน่อยว่า เขาคิดจะทำยังไงต่อคะในความสัมพันธ์ The Emperor แม่หมอคิดว่าเขาจะนิ่งก่อนเขาจะรอดูอะในเมื่อคนเก่ากลับมาก็จะคุยกับคนเก่าแอบคุยแบบเงียบๆเงียบๆไปก่อนแล้วแบบไม่ตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงไม่รีบตัดคนเก่าทิ้งด้วยนะคะเหมือนจะแบบหล่อเลี้ยงไข้ไปก่อนมีให้คุยก็คุยไม่มีให้คุยก็ไม่เป็นไรมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นอะขอดูหน่อยว่าคุณจะรู้สึกยังไงในเดือนนี้แฮงแมนขึ้นมาคุณรู้สึกว่ามันแบบไม่แฟร์เลยอะทำไมอะคบกับเราอยู่ไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงแบบไปมีคนอื่นล่ะแม่หมอคิดว่าพอคุณรู้เรื่องเนี้ยคุณสู้นะคะสู้ยังไงรู้ไหมสู้โดยการแบบอ่ะ หล่อนมีคนคุยหล่อนมีคนเก่าเพิ่มใช่ไหมคุยคนเก่าใช่ไหมได้เดี๋ยวเราไปหาคนคุยเพิ่มคุณจะพยายามประชดประชันด้วยการคุยกับคนเพิ่มค่ะคุยกับใครสักคนหนึ่งใครก็ไม่รู้แบบจับคนไหนได้คุยกับคนนั้นแหละประชดประชันไปเรื่อยๆซึ่งแบบคาดหวังว่าการกระทำแบบนี้จะทำให้เขาคิดได้หรือแบบมันทำให้เขาแบบ กลับมาสนใจคุณอะไรแบบนี้ซึ่ง มันดูพลาดอะ <laughs> เอาจริงๆแม่หมอคิดว่ามันพลาดมากๆเลยอะเพราะแบบ มันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมันเป็นการลดบั่นทอนคุณค่าของตัวเองมากๆเลยอะแบบเหมือนคุณทำแล้วคุณก็มานั่งคาดหวังว่าเฮ้ยแบบเขาจะสนใจปะวะเขาจะกลับมาแม้อะไรประมาณเนี้ยนะคะขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะเป็นยังไงต่อจ๊ะ5เหรียญ4ถ้วยโอ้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 ย สี่ไม้แม่หมอคิดว่าเดี๋ยวจะพูดว่ายังไงดีอะความในเรื่องของความรู้สึกอะมันยังเหมือนเดิมนะคะแต่ในเรื่องของการกระทำที่ทำให้เกิดความรู้สึกเนี่ยความรู้สึกที่แม่หมอพูดถึงอะมันหมายถึงแบบคุณยังรักเขาเขายังรักคุณแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมการกระทำที่ทั้งสองฝ่ายได้กระทำต่อกันแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์อะมันทำให้เกิดเป็นสามดาบอะซึ่งหมายความว่าแบบมันเจ็บมากเธอมันแบบ ทำอะไรไม่คิดอะแล้วแบบมันทำให้เกิดเอฟเฟกต์ระหว่างคุณกับเขามันโคตรที่จะแบบรู้สึกแย่ต่อกันแล้วมันทำให้แบบไม่สามารถมองหน้ากันติดอะนะคะขอดูหน่อยว่าแล้ว outcome ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรจ๊ะในเดือนกรกฎาคม8ถ้วย reverse พูดเลยว่ามันไม่จบแต่มันก็ไม่หายเจ็บนะมันยังเจ็บอยู่มันยังแบบในเรื่องความรู้สึกคือแบบมันโคตรที่จะแบบรู้สึกแย่อะ <laughs> คุณพยายามที่จะแบบปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลาและขี้เกียจง้อขี้เกียจคุยปล่อยไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันอีกทีแล้วแบบแม่หมอคิดว่ายิ่งปล่อยให้แบบมันคาราคาซังมันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงแย่ลงไปอีกนะคะ Romance Angel กระเฉาะออกมาบอกว่า this could be the one ถามใจตัวเองก่อนว่าคนคนนี้ใช่ที่สุดของคุณหรือเปล่าถ้าใช่ก็หยุดทำนะคะหยุดทำอะไรที่มันทำให้คุณกับเขามันจะไปกันไม่รอดอะนะอีกใบหนึ่งเป็น very soon ซึ่งหมายความว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยแหละให้ระวังนะคะรับแรงกระแทกไว้ให้ดีอีกใบหนึ่งเป็น true love นะคะแม่หมอคิดว่าแบบการกระทำของคุณมันจะทำให้คุณรับรู้ได้ว่าคนที่รักกันจริงๆความรักที่แท้จริงมันไม่ควรเป็นแบบเนี้ยมันไม่ควรทำแบบนี้กันนะคะอ่ะ Goddess อยากจะบอกกับคุณว่า guided นะคะถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่ถูกเดี๋ยวแม่หมอคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณรู้เองนะคะว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะแย่เลยนะอีกอันนึงเป็น unconditional love นะคะ love yourself shatter and every situation นะคะเขาบอกว่ารักตัวเองก่อนรักตัวเองก่อนรักสิ่งรอบตัวแล้วก็ทุกๆสถานการณ์ที่จะทำให้คุณดีขึ้นนะจ๊ะอีกใบหนึ่งนะคะขึ้นมาเพื่อบอกว่า true love true love ขึ้น2ใบเลยตำแหน่งเดียวกันด้วยคือแบบเขาขึ้นมาเพื่อบอกว่าถ้าคุณมองว่าสิ่งนี้มันเป็นความรักจริงๆมันก็ไม่ควรทำอย่างนี้กันถูกปะเพราะฉะนั้นแบบถามตัวเองก่อนนะคะว่ามันใช่สิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆหรือเปล่าราศีที่จะส่งผลกับคุณนะคะมีลีโอราศีสิงห์นะคะ Virgo ราศีกันย์และ กุมนะคะราศีกุม เนาะโอเค ไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่ากันนะคะ อ่ะมาดูกันคนเก่าแฟนเก่าความรักของคุณที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรคะ Tower Tower <laughs> ใบแรกเลยโอ้ทะเลาะอะไรกันมาคือพูดเลยว่าจบไม่สวยแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีมีนคนเก่าแฟนเก่ามันยังเป็นอะไรที่ตราตรึงใจมากๆเหมือนมันมีโอกาสได้กลับมาคุยกันแต่สุดท้ายทะเลาะกันแล้วก็พังเหมือนเดิมนะคะโคตรพังมันเลยทำให้คุณเนี่ยเลือกที่จะแบบจำเป็นต้องอยู่คนเดียวก่อนหรือแบบพยายามที่จะโฟกัสตัวเองก่อนเหมือนพยายามเหลือเกินที่จะแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยแต่แบบมันแก้ไม่ได้ว่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะคะพอดูหน่อยว่าในเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรคะคนเก่าแฟนเก่า1เหรียญ Tower อีกแล้วมีแนวโน้มว่าจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกก็เป็นในเรื่องของอารมณ์ปุบปับฉับพลันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแม่หมอจะเรียงไทม์ไลน์ก่อนไทม์ไลน์แรกคือคุณกับเขาได้กลับมาคุยกันไทม์ไลน์ที่2คือมีการใช้อารมณ์เพราะเกิดจากการที่คุณไปรับรู้ว่าอ้าวกลับมาแล้วมี option ใหม่กลับมาทำไมกลับมาแล้วยังทำตัวเหมือนแบบยังอยากได้ option เพิ่มแล้วกลับมาทำไม ไทม์ไลน์ที่3คือพอมันรู้ความจริงตรงเนี้ยคุณกับเขาเกิดการทะเลาะกันใช้ในเรื่องของอารมณ์แล้วมันทำให้เกิดการแบบพูดคุยกันไม่ได้อะนะคะขอดูหน่อยว่าในเดือนนี้คนของคุณรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในเดือนนี้ The Moon <laughs> โคตรจะแบบ เขา สิ้นหวังอะมันเป็นอารมณ์แบบเขาสิ้นหวังมากๆอะคือแบบเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณอยากจะแบบรับรู้ถึงความสัมพันธ์นี้ว่าแบบมันจะเป็นไปได้อีกหรือเปล่าแต่เหมือนแบบเขารับรู้ได้ถึงความเขาเรียกว่าอะไรปัญหาในความสัมพันธ์ว่าแบบเขารู้ได้ว่ามันคืออะไรแล้วแบบมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ซึ่งแบบมันทำให้เขารู้สึกสิ้นหวังมากๆเลยเขารู้ว่าเขาไม่สามารถกลับมาคุยกับคุณได้เขารู้ว่าคุณไม่ได้ต้อนรับขับสู้เขาแล้วแบบเหมือนพอจะได้กลับมาคุยกันสุดท้ายมันก็มีในเรื่องของแบบการใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันอีกนะคะขอดูหน่อยว่าแล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาในเดือนนี้10ไม้ reverse 8ถ้วยแม่หมอคิดว่าถ้าเขากลับมาคุณโอเคถ้าเขากลับมาคุณก็คุยแต่ประเด็นคืออย่างที่บอกอย่างที่รู้ๆกันอยู่คือมันกลับมาแล้วแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันต้องรอคอยอะจะพูดว่ายังไงดีอะเหมือนแบบ ต่างฝ่ายต่างเล่นตัวหรือมันเป็นอารมณ์ที่แบบคือต่างฝ่ายต่างรู้นะรู้ใจตัวเองว่ารักกันแต่มันเล่นตัวมันไม่ยอมพูดความรู้สึกตัวเองจริงๆมันเลยทำให้แบบสุดท้ายมันกระแสกันไปกระแสกันมา <laughs> ทะเลาะกันนะคะทำให้ความสัมพันธ์ไปกันไม่รอดอีกขอดูหน่อยว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะ The Tower ควีนดาบและก็10ถ้วย แม่หมอคิดว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยคือมันไปไม่รอดกันจริงๆอ่ะมันจะแบบเป็นอารมณ์แบบเหมือนลมเพลลมพัดอ่ะ พอเข้ามาก็ออกไปเพราะอารมณ์เข้ามาออกไปเพราะอารมณ์เข้ามาแล้วออกไปเพราะอารมณ์มันเป็นอารมณ์แบบต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์อ่ะแล้วแบบมันมีดาบเข้าหากันอ่ะ คนนึงยอมอ่อนนะอีกคนนึงก็ยังแบบตึงพออีกคนนึงตึงอีกคนนึงอ่อนมันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แบบมันไม่มีใครยอมใครเลยอะนะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าเอาคำระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะในเดือนกรกฎาคม เอาคำของคุณและเขาในเดือนกรกฎาคมเนี่ยพูดเลยว่ามันค่อนข้างที่จะตึงมือในระดับหนึ่งแต่พูดเลยว่ามันยังไงมันก็มีการ return turn กลับมาเพื่อพูดคุยกันแล้วก็หยุดคุยกันมันจะเป็นอารมณ์แบบคือแบบเปิดไพ่มากลับเข้ามาคุยกันไม่รอดออกไปกลับเข้ามาคุยกันไม่รอดแล้วออกไปมันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยไปไปกลับกลับกันอยู่เนี่ยคือแบบเขาไม่อยากยอมแพ้แต่คุณก็แบบไม่อยากยอมรับว่าคุณต้องการเขาอะมันจะเป็นอารมณ์แบบ มันจะคุยดีมันก็ไม่ดีมันจะไปกันรอดมันก็ไปไม่รอดอารมณ์แบบเนี้ยนะคะซึ่งแบบต่อให้เขากลับมาคุณก็โอเคที่จะยอมรับเขาแต่สุดท้ายพอแบบมันคุยกันไม่รอดมันก็ห่างกันไปแป๊บนึงแล้วมันก็กลับกันมาใหม่อารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แบบงอนหนึ่งวันอีกหนึ่งวันกลับมาคุยกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะขอดูหน่อยว่า Romance Angel จะบอกอะไรกับคุณ You free yourself นะคะคือ รักตัวเองก่อนนะคะพยโฟกัสหน่อยก็ได้ว่าแบบตอนนี้มันโอเคไหมในความสัมพันธ์เนี้ยนะรักตัวเองก่อนนะคะอีกใบหนึ่งเป็น playfulness อย่างที่บอกคือแบบมันกลายเป็นแบบเรื่องเล่นๆไปแล้วอะหรือแบบมันมีใครสักคนหนึ่งที่มองว่าเรื่องนี้มันแบบมันไม่โอเคที่จะจริงจังแล้วอะเพราะแบบมันเหนื่อยอะนะคะเหมือนอีกคนนึงยังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่มันเลยทำให้อีกคนแบบไม่ค่อยโอเคที่จะไปต่อนะคะอีกใบหนึ่งเป็น it's safe for you to love นะคะความรักครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะถ้าสมมุติแบบคุณมองให้มันถูกจุดหรือแบบ ควบคุมตัวเองได้หรือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ Goddess ขึ้นมาเพื่อบอกว่า อ่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันมีความเสี่ยงในความสัมพันธ์แหละอยากลองเสี่ยงไหมล่ะถ้าอยากเสี่ยงก็ลองดูนะคะอีกใบหนึ่งเป็น ถ้าคุณอยากเริ่มต้นใหม่มันเริ่มได้นะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเพื่อบอกว่าแบบอยากเริ่มต้นใหม่ก็ลองดูได้นะมันไม่แย่นะคะมันถึงเวลาแล้วอีกใบหนึ่งเป็น True Love นะคะเขาอาจจะแบบเป็นคนคนนั้นของคุณจริงๆก็ได้นะรักแท้รักแท้จริงรักแท้ที่แท้ true อะไรประมาณนี้เลยทำให้แบบตัดกันยากมากๆอะนะคะราศีที่ส่งผลกับคุณคือ กุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะและ กรกฎ จบแล้วนะคะสำหรับราศีมีนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ